สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนครับพบพ้อกันอีกคือเก่าครับกับผมบ่าวโจ๊กนะครับตามฮอยอีสานครับ มื้อนี้นะครับเฮาสิมาพูดถึงนะครับซุปเปอร์สตาร์ภาคอีสานครับสิเป็นไผไปบ่ได้นะครับนอกจากครูเต้ยอภิวัฒน์ครับครูเต้ยนะครับเป็นคนที่เฮ็ดให้หลายๆคนนะครับอยากกลับมาเรียนวิชาดนตรีนะครับขึ้นมาอีกความหล่อนะครับของคุณครูจากโรงเรียนบ้านกุดธาตุ นอกจากสิเป็นครูแล้วยังเป็นนักร้องที่มีเสียงดีนะครับเนาะ สามารถคว้ารางวัลยอดวิวใน YouTube มากกว่า สองร้อย ล้านวิวได้นะครับ ประวัติครูเต้ยนะครับ ชื่อจริงว่านายอภิวัฒน์บุญอเนกนะครับเกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ ภูมิลำเนาเป็นคนอำเภอเขมราฐครับจังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาที่โรงเรียนเขมราฐวิทยาครับจบระดับปริญญาตรีนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับในสมัยที่ครูเต้ยนะครับยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับก็เคยเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยไปแข่งร้องเพลงในงานกีฬาในภาคอีสานครับและก็ได้ตำแหน่งชนะเลิศมาครอบครองครับโดยปัจจุบันนี้นะครับครูเต้ยก็เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านกุดธาตุนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับสอนวิชาศิลปศึกษา ดนตรีและก็นาฏศิลป์ครับ ซึ่งหลายๆคนอาจสิเห็นว่างานที่ครูเต้ยเฮ็ดนะครับตรงข้ามกับ งานเพลงอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า เขาก็สามารถแบ่งเวลาได้นะครับเนาะ ให้เวลาทั้งสองฝ่ายได้อย่างเต็มที่นะครับโดยการพักผ่อนในรถตู้ครับนี่คือเคล็ดลับในการเฮ็ดงานของครูเต้ยนะครับหลังจากเรียนคอนเสิร์ตเสร็จแล้วนะครับครูเต้ยก็สิใช้เวลานอนพักผ่อนในรถนะครับพอฮอดตอนเช้ามากก็ตื่นไปสอนนักเรียนได้อย่างเต็มที่ครับผมและก็ล่าสุดครับในวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ครูเต้ยก็ได้เปิดนะครับเปิดโตภรรยานะครับพร้อมลูกสาวนะครับอายุหนึ่งขวบครับอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับเนาะพี่น้องนะครับสามารถที่สิติดตามนะครับผลงานของครูเต้ยได้นะครับผ่านทาง YouTube นะครับเนาะและก็บ่ว่าสิเป็น ไอ จี นะครับก็สามารถที่จะติดตามได้ในสื่อของครูเต้ยเลยนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับก็เป็นประวัติคร่าวๆเท่าที่หาได้นะครับเนาะพี่น้องคิดเห็นเป็นประการใดนะครับก็สามารถที่สิคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปกันได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับอย่าเจ็บอย่าจนครับเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวย ไว้พบพ้อกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ